สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองไทย วันนี้เรามาดูนะคะ เรื่องแรกเป็นข่าวดีค่ะ คณะรัฐมนตรีไฟเขียวปรับลดค่าไฟฟ้าเหลือ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วยนะคะ เริ่มทันทีรอบบิลเดือนกันยายนนี้ค่ะ เรื่องนี้โฆษกรัฐบาลเผยในที่ประชุมครม.รับทราบการรายงานของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เกี่ยวกับมาตรการลดอัตราค่าไฟฟ้าเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานสูงนะคะ โดยผลหารือกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.สามารถปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าจากเดิมที่ราคา 4 บาท 10 สตางค์ต่อหน่วย ลดลงเหลือ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วยค่ะ โดยให้มีผลบังคับทันทีตั้งแต่รอบบิลเดือนกันยายนนี้จนถึงธันวาคมปี 2566 นี้ล่ะค่ะ
ติดตามรับฟังรายการสวัสดีเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวัน